สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง Oblivion เรื่องราวของช่างซ่อมบำรุงธรรมดาที่เพิ่งจะค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย เรื่องราวเปิดฉากด้วยความฝันอันลึกลับของแจ็คฮาร์เปอร์พระเอกของเรา เขาพบตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนในเมืองใหญ่ สาวสวยคนหนึ่งยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน ราวกับพวกเขาเนี่ยรู้จักสนิทสนมกันมานาน ที่น่าแปลกใจคือ เขารู้สึกเช่นนั้น แต่ไม่อาจจำชื่อของเธอได้ เรื่องราวตัดมายังอนาคตในปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด โลกได้กลายเป็นดินแดนแห่งความหายนะ หลังจากสงครามครั้งใหญ่กับเอเลี่ยนกลุ่มสกาเวนเจอร์ หรือจะเรียกสั้นๆว่าสกาฟ พวกต่างดาวบุกโจมตีทั้งดวงจันทร์และโลกครับ มนุษยชาติเนี่ยจึงต้องสู้กลับด้วยอาวุธนิวเคลียร์และสามารถคว้าชัยชนะได้ แต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นแสนสาหัส พื้นผิวโลกเต็มไปด้วยสารกัมมันตรังสีที่อันตราย อาจทำให้มนุษย์ส่วนใหญ่ต้องอพยพไปตั้งถิ่นฐานใหม่บนดาวไททัน หรือว่าดวงจันทร์ของดาวเสาร์ แต่ยังมีกลุ่มคนบางส่วนที่อยู่บนโลกเพื่อปฏิบัติภารกิจสำคัญ หนึ่งในนั้นคือแจ็คฮาร์เปอร์ ซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลและซ่อมแซมโดรน หรือว่ายานไร้คนขับ งานหลักของเขาคือปกป้องเครื่องผลิตพลังงานน้ำขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่าฐานไฮโดริกส์ เขาทำงานร่วมกับวิก้าผู้เป็นทั้งคู่หูและภรรยา คอยสนับสนุนการสื่อสารและประสานงานจากบนหอคอยสูง ทั้งคู่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของแซนลี่ ผู้บังคับบัญชาจากยานเท็จหรือว่ายานแม่ ซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการกลางครับ แซนลี่ชื่นชมทั้งสองที่ทำงานเข้าขากันดี และมีคำถามประจำที่ถามทุกครั้งเมื่อเกิดปัญหา พวกคุณเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพใช่ไหม วิก้าตอบกลับด้วยความมั่นใจเสมอ ใช่ค่ะ เราคือทีมที่มีประสิทธิภาพ แจ็คและวิก้าทำงานร่วมกันมานานครับ โดยก่อนเริ่มรับภารกิจเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ทั้งคู่ต้องผ่านกระบวนการลบล้างความทรงจำเพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ แต่ถึงอย่างนั้นพระเอกกลับฝันเห็นภาพของหญิงสาวคนเดิมอยู่เรื่อยๆ ทั้งที่เขามีรูปถ่ายคู่กับวิก้าในฐานะคนรักมานานแล้วก็ตาม วันหนึ่งเขาเอ่ยถามภรรยา คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงถูกสั่งให้ลบความทรงจำ วิก้าก็ตอบกลับแบบชิวๆครับ ฉันไม่เคยรู้สึกสงสัย หรือตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เราแค่ทำงานของเราให้เรียบร้อย อีกเพียงสองสัปดาห์ก็จะครบกำหนดสิ้นสุดภารกิจ และเราจะย้ายไปอยู่ดาวไททัน พระเอกก็ยิ้มอ่อนกับคำตอบของเธอ เพราะวิก้าเนี่ยมักจะคิดตรงข้ามกับเขาเสมอครับแทบจะทุกเรื่อง เธอนับวันรอคอยที่จะได้ทิ้งโลกไปสู่ดาวใหม่ ส่วนพระเอกนั้นรู้สึกผูกพันและไม่อยากจากโลกไปไหน เพราะรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านที่แท้จริงของเขา ในแต่ละวันพระเอกต้องออกสำรวจรอบฐานไฮโดริกส์ตรวจตราดูแลความปลอดภัยครับไม่ให้พวกสกาฟเนี่ยแอบเข้ามาโจมตี เขาจะขึ้นยานบับเบิลประจำตำแหน่ง เปล่งเสียงพูดเข้ารหัสแจ็คฮาร์เปอร์เทคสี่เก้าอันเป็นโค้ดประจำตัว เครื่องยนต์เนี่ยจะเริ่มทำงาน ส่วนวิก้าจะคอยดูแลความเรียบร้อย ประสานงานกับศูนย์ควบคุม และให้ความช่วยเหลือพระเอกหากเกิดเหตุฉุกเฉิน วันนั้นเธอตรวจสอบพบปัญหาโดรนสองเครื่องหยุดทำงาน พระเอกจึงต้องรีบตามหาเพื่อไปซ่อมแซมแซลลี่จากศูนย์ควบคุมเนี่ยทราบเรื่องเช่นกัน เธอเน้นย้ำให้ทีมสี่เก้าเร่งแก้ไขให้เสร็จสิ้นก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เพราะพวกสกาฟมักจะออกมาสร้างความปั่นป่วนในตอนกลางคืนเป็นประจำ การทำงานของพระเอกในวันนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยง เนื่องจากต้องบินผ่านพื้นที่ที่มีพายุฝนฟ้าคะนองครับ และก็มีฟ้าแลบฟ้าผ่าอย่างรุนแรง ทำให้ยานของเขาเนี่ยสั่นสะเทือนแทบจะตลอดการเดินทางแต่เมื่อพบพิกัดของโดรนหมายเลขหนึ่งหกหกพระเอกรีบรายงานวิก้าแจ้งพบซากของสกาฟที่ไร้ชีวิตกระจัดกระจายอยู่หลายศพคาดว่าคงจะเกิดจากการปะทะกันระหว่างหนึ่งหกหกกับผู้บุกรุกก่อนหน้านี้เมื่อนำยานบับเบิลลงจอดและสำรวจบริเวณโดยรอบเขาค้นพบพื้นที่แห่งนั้นเคยเป็นสนามเบสบอลมาก่อนชายหนุ่มยังเล่าให้วิก้าฟังแบบชิวๆในยุคก่อนสงครามที่แห่งนี้เคยจัดการแข่งขันซูเปอร์โบว์มีผู้คนนับแสนเข้าร่วมชมการแข่งขันและลุ้นไปพร้อมๆกันมันเป็นเกมที่คลาสสิกมากเลยล่ะคำพูดนี้แสดงให้เห็นว่าพระเอกยังคงเก็บความทรงจำจากอดีตไว้ได้บางส่วนครับไม่ได้สูญเสียทุกอย่างไปเสียหมดวิก้าจับสัญญาณการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตได้มันกำลังมุ่งหน้ามายังบริเวณที่พระเอกอยู่เธอจึงร้องเตือนเขาให้ระวังตัวชายหนุ่มคว้าอาวุธขึ้นมาอย่างรวดเร็วก่อนหันไปเผชิญหน้ากับเป้าหมายแต่สิ่งที่พบเนี่ยกลับเป็นเพียงหมาน้อยผอมโซตัวหนึ่งเท่านั้นครับมันเห่าทักทายเสียงดังเขาจึงลดอาวุธลงทันใดนั้นโดรนที่เพิ่งซ่อมเสร็จเริ่มกลับมาใช้งานได้พระเอกรีบไล่หมาให้หนีไปให้พ้นเพราะหากยังอยู่ตรงนั้นมันคงไม่รอดจากการถูกโดรนยิงสังหารเนื่องจากโดรนเนี่ยได้รับการตั้งโปรแกรมคำสั่งให้ทำลายสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่ตรวจจับได้ครับโดยมีเพียงกลุ่มเจ้าหน้าที่เท่านั้นที่จะได้รับการยกเว้นพระเอกแวะพักชมวิวบนยอดเขาสูงเล่าเรื่องที่กำลังกังวลให้วิก้าฟังระยะหลังมานี้พวกสกาฟกลับมาอาละวาดหนักขึ้นมันขโมยเซลล์เชื้อเพลิงไปสิบหน่วยแถมวันนี้ยังเล่นงานโดรนถึงสองลำวิก้าพูดปลอบใจไม่ให้เขาคิดมากเธอเตือนว่าฐานไฮโดรลิกส์สูบน้ำทะเลจนใกล้หมดแล้วอีกไม่นานโลกก็จะไม่เหลือทรัพยากรพลังงานกลายเป็นดินแดนที่มีแต่ฝุ่นกับรังสีอันตรายแต่กว่าจะถึงตอนนั้นพวกเราก็ได้อพยพไปดาวไททันแล้วพระเอกบ่นด้วยความปวดใจที่มนุษย์เนี่ยเป็นฝ่ายชนะสงครามแต่กลับต้องละทิ้งแผ่นดินเกิดไปสร้างชีวิตใหม่ที่อื่น หลังจากนั้นเขาออกเดินทางครับตามหาโดรนอีกลำที่ขาดการติดต่อโดยใช้ยานพาหนะไฮเทคทรงคล้ายมอเตอร์ไซค์แห่งอนาคตออกสำรวจบริเวณใกล้เคียงจนกระทั่งพบจุดที่สามารถเชื่อมต่อสัญญาณกับโดรนได้มันตกลงไปร่องหินลึกวิก้าสื่อสารกับพระเอกเธอไม่สามารถตรวจจับภาพด้านในได้แต่จะติดต่อศูนย์ควบคุมขอกำลังเสริมโดรนเข้าไปช่วยงานพระเอกไต่เชือกลงไปยังพื้นที่เบื้องล่างพบว่ามันเป็นสถานที่ซึ่งเคยมีผู้อาศัยอยู่เขาพบซากข้าวของเครื่องใช้มากมายที่ถูกทิ้งร้างระหว่างที่กำลังสำรวจพื้นที่เขาเผลอเหยียบกับดักทำให้ถูกลากตัวถลายไปตามพื้นชายหนุ่มต้องเผชิญหน้ากับศัตรูต่างดาวที่ลุมล้อมพระเอกพยายามหาทางหนีกลับขึ้นด้านบนแต่ถูกขัดขวางร่างของเขาถูกดึงลงกลับสู่จุดเดิมพระเอกกราดยิงใส่ทุกทิศทางเพื่อป้องกันตัวจนกระทั่งโดรนหนึ่งหกหกตามมาช่วยคุ้มครองมันจับสัญญาณความเคลื่อนไหวรอบบริเวณแล้วใช้เลเซอร์ทำลายศัตรูอย่างแม่นยำทำให้พระเอกรอดปลอดภัยจากการถูกคุกคามเมื่อตรวจสัญญาณไม่พบสกาฟอีกหนึ่งหกหกก็เคลื่อนตัวออกไปอย่างรวดเร็วพระเอกต้องหาทางออกเช่นกันครับแต่สายตาเนี่ยดันเหลือบไปเห็นหนังสือกวีเล่มหนึ่งเลยหยิบติดมือขึ้นมาด้วย เมื่อกลับขึ้นมาด้านบน พบว่ารถไฮเทคถูกขโมยไปแล้ว ชายหนุ่มหัวเสียจำต้องเดินเท้ากลับสู่ยานท่ามกลางบรรยากาศร้อนแห้งแล้งไม่ต่างจากทะเลทราย เมื่อถึงที่พักเขาหยิบหนังสือของกวีโรมันขึ้นมาเปิดอ่าน ปรากฏว่ามีคนคั่นหนังสือไว้ หน้านั้นมีบทกลอนที่น่าประทับใจระบุว่ามนุษย์ทุกคนหนีความตายไม่พ้น แต่ความตายใดเล่าจะเลิศเลอไปกว่า การเสี่ยงแม้ความหวังจะริบหรี่เพื่อเถ้าธุลีของบรรพบุรุษและวิหารของพระเจ้า เมื่อวิก้ามาเรียกให้ไปทานอาหารค่ำเขารีบซ่อนหนังสือเพราะไม่ต้องการให้เธอสังเกตเห็นพระเอกนำดอกไม้ที่เก็บได้มาเป็นของขวัญให้ภรรยา แต่อีกฝ่ายไม่ได้ดีใจเลยสักนิด แถมรีบนำไปโยนทิ้งทันทีครับ ราวกับไม่สนใจความรู้สึกของคนให้ เธอเตือนชายหนุ่มว่าอย่าลืมกฎสิ คุณไม่ควรนำสิ่งของคนอื่นเข้ามาในฐาน เพราะมันอาจมีสารปนเปื้อนที่เป็นอันตราย พระเอกเข้าใจในความหวังดีของภรรยาครับ เขาเอ่ยปากชวนเธอไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นพื้นที่พิเศษสำหรับเขา ผมอยากพาคุณไปที่แห่งนั้น ก่อนที่เราจะอพยพออกจากโลก ทว่าวิก้ากลับไม่สนใจเรื่องนั้นเลยสักนิด แต่ก็ใช่ว่าจะเฉยชากับสามีซะทีเดียวครับ เธอถอดเสื้อผ้าเผยให้เห็นร่างสวยงามเปลือยเปล่า ชวนเขาเล่นน้ำใช้เวลาประสาคู่รักร่วมกันกับเธอ หลังจากช่วงเวลาแสนหวานผ่านไป แทนที่จะได้พักอย่างมีความสุข เหตุระทึกขวัญกลับเกิดขึ้นในเวลากลางคืน เปลวไฟแดงฉานกระจายทั่วผืนน้ำบริเวณที่ตั้งสถานีไฮดรอลิก พระเอกรีบขึ้นยานบินไปตรวจสอบเหตุการณ์ และส่งรายงานกลับศูนย์ พบว่าเครื่องผลิตพลังงานน้ำเนี่ยถูกทำลายจากภายในครับ เกิดความเสียหายรุนแรง แซลลี่ตำหนิทีมเทค สี่สิบเก้า ที่ประมาทเลินเล่อและต้องการคำอธิบายถึงสาเหตุ วิก้าส่งข้อมูลที่ได้จากพระเอก ช่วงที่ผ่านมากลุ่มสกาฟได้ขโมยเซลล์พลังงานไปจากโดรน มันนำแบตเตอรี่ที่ได้ยัดใส่เครื่องสูบน้ำ ทำลายแกนกลางของฐานไฮดรอลิก ซัลลี่ตัดสินใจส่งโดรนเข้าไปเสริมทัพ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติม ระหว่างนั้นพระเอกตรวจพบสัญญาณวัตถุแปลกปลอมที่พิกัด สามสิบเจ็ด เขาจึงบังคับยานไปสำรวจ จนพบส่วนยอดของอาคารแห่งหนึ่ง เขานำเครื่องลงจอดแล้วเข้าไปยังด้านใน พบกล้องดูทางไกลที่มองได้รอบทิศทางครับ ซึ่งที่นี่ก็คือตึก Empire State สถานที่เดียวกับที่เขาพบหญิงสาวในฝันนั่นเอง พระเอกตรวจสอบเครื่องส่งสัญญาณ และมั่นใจว่าพวกสกาฟเนี่ยคงใช้ตึกนี้เป็นฐานทัพ เขาจึงตัดสินใจทำลายเครื่องมือทิ้ง เพื่อขัดขวางปฏิบัติการของศัตรู หลังจบภารกิจเขาปิดระบบติดต่อกับฐานควบคุม แล้วบังคับยานเข้าไปยังพื้นที่ลับที่เขาค้นพบ ที่แห่งนี้เป็นดินแดนสวยงามตามธรรมชาติ มีป่าเขาและทะเลสาบ มันคือบ้านพักส่วนตัวที่พระเอกแวะมาพักผ่อนตามลำพังเสมอครับ ชายหนุ่มเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดแบบยุคก่อนสงคราม เปิดแผ่นเสียงฟังเพลงโปรด ก่อนจะมาคุยกับปลาในทะเลสาบอย่างคุ้นเคย เผยความในใจว่าคงจะคิดถึงที่นี่มาก เสียดายที่อีกไม่นานเนี่ยเขาคงต้องย้ายจากโลกนี้ไปแล้ว แต่เมื่อมองขึ้นฟ้ากลับเห็นยานบินเคลื่อนผ่าน มันไม่ใช่โดรนแบบที่คุ้นเคย พระเอกรีบกลับขึ้นยานประจำตัวติดต่อวิก้าให้ช่วยตรวจสอบวัตถุดังกล่าว หญิงสาวรายงานข้อมูลกับพระเอกและแซลลี่มีวัตถุตกลงมาที่พิกัด สิบเจ็ด ซึ่งเป็นพิกัดฝั่งสกาฟ แซลลี่สั่งให้พระเอกกลับทาวเวอร์ เธอจะส่งโดรนไปสำรวจแทน แต่อีกฝ่ายยืนกรานจะไปตรวจสอบด้วยตัวเอง เขามาถึงบริเวณที่มีเปลวไฟกำลังลุกไหม้ยานลำหนึ่ง สภาพภายนอกเนี่ยเหมือนยานอวกาศยุคก่อนสงครามครับ พระเอกเชื่อว่าเป็นยานของมนุษย์ไม่ใช่พวกต่างเผ่าพันธุ์ วิก้าเร่งให้ถอยกลับเกรงว่าที่นั่นเนี่ยอาจเป็นฐานทัพสกาฟ แต่ชายหนุ่มไม่พบร่องรอยของศัตรู จึงตัดสินใจนำยานลงจอด เขารีบคว้าอาวุธบุกเข้าสำรวจพื้นที่ จนได้พบแคปซูลแช่แข็งจำนวนหนึ่งวางเรียงรายบริเวณเดียวกัน เมื่อเข้าใกล้พบร่างมนุษย์หลับไหลอยู่ด้านใน ที่ฝาครอบเนี่ยระบุชื่อไว้ด้วย เขารายงานวิก้าว่าพบห้าแคปซูลมีมนุษย์อยู่ภายใน ทุกคนยังมีชีวิต พระเอกเดินต่อไปจนพบอีกหนึ่งแคปซูล เขาตกใจไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองครับ เพราะว่าบุคคลด้านในเนี่ยคือหญิงสาวที่อยู่ในความนึกคิดของเขามาโดยตลอด บนฝาระบุว่าชื่อเจรูซาโควาท่านใดนั้นโดรนจากเท็ดก็ตามมาสมทบ มันส่องลำแสงสแกนหาสิ่งมีชีวิต และเริ่มทำลายแคปซูลไปทีละลำ พระเอกร้องห้าม แต่มันไม่เข้าใจอยู่แล้วเพราะว่าเป็นแค่เครื่องจักร เขาพยายามปกป้องแคปซูลที่ยังเหลืออยู่ โดยเข้าไปยืนขวาง พอมันสแกนหน้าของเขา พระเอกก็รีบบอกรหัสสัญญาณ เทคสี่เก้า มันจึงหยุดยิงและเคลื่อนตัวกลับไป ชายหนุ่มพบว่าเขาปกป้องไว้ได้เพียงหนึ่งชีวิตครับ นั่นคือแคปซูลของหญิงสาวชื่อเจ เขาจึงนำเธอกลับไปที่ทาวเวอร์ วิก้าไม่พอใจที่พระเอกพาคนแปลกหน้าเข้ามาในที่พัก เธอต้องการรายงานศูนย์ควบคุม แต่อีกฝ่ายสั่งห้าม และย้ำว่าโดรนหนึ่งหกหกฆ่าลูกเรือจากยานมนุษย์ไปถึงห้าชีวิต แต่แล้วจู่ๆหญิงสาวในแคปซูลเนี่ยก็ลุกพรวดขึ้นมาพร้อมอาเจียน พระเอกรีบเข้าไปประคองร่าง พอเธอเห็นหน้าเขา หญิงสาวกลับเรียกชื่อพระเอกด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ก่อนจะสลบไปอีกครั้ง เมื่อเธอฟื้นคืนสติ พวกเขาแนะนำตัวทำความรู้จักกัน สาวคนใหม่เผยว่าเธอชื่อจูเลียครับ วิก้าอธิบายสถานการณ์ให้จูเลียเข้าใจ คุณติดอยู่ในซากยานที่ตกลงมา ส่วนลูกเรือคนอื่นไม่รอดชีวิต พวกพระเอกอยากรู้ถึงที่มาที่ไปของจูเลีย ว่าเธอทำภารกิจอะไรอยู่ แต่อีกฝ่ายไม่ยอมปริปาก โดยบอกว่าทุกอย่างเป็นความลับ ยังเปิดเผยไม่ได้ จนกว่าจะพบเครื่องบันทึกการบินจากยานของเธอ พระเอกอธิบายให้เธอเข้าใจถึงสถานการณ์ความวุ่นวายของโลก ขณะที่เธออยู่ในภาวะหลับลึก ซึ่งมันก็ผ่านมาแล้ว หกสิบ ปีครับ มนุษย์ส่วนใหญ่อพยพไปยังดาวไททันกันเกือบหมดแล้ว ส่วนพวกเขาคือทีมเก็บกวาด ยังอยู่ที่นี่เพื่อตรวจรักษาความปลอดภัย และซ่อมบำรุงหุ่นโดรน จูเลียสังเกตเห็นทั้งสองจับมือกัน แสดงออกชัดเจนว่ามีความสัมพันธ์แบบคู่รัก เธอจึงขอปลีกตัวไปก่อนโดยไม่อธิบายอะไร วิก้าบอกสามีหนุ่ม เสนอให้ไล่จูเลียออกไปให้เร็วที่สุด เธอไม่ไว้ใจผู้หญิงคนนี้ ไม่แน่ใจด้วยว่าเป็นมนุษย์หรือเปล่า พระเอกอยากรู้ที่มาของเธอเช่นกันครับ เขาขอคุยกับจูเลียตามลำพัง เล่าว่าพรุ่งนี้จะรายงานเรื่องการพบร่างของจูเลียให้กับศูนย์ควบคุม และจะขอให้ส่งเจ้าหน้าที่มารับตัว จูเลียขอร้องให้เขาเนี่ยพาเธอไปยังจุดที่พบโอดิซี โดยยืนยันว่าต้องการข้อมูลสำคัญจากกล่องดำ จะได้ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่ยานจะตก พระเอกยอมให้ความช่วยเหลือครับ พาเธอเดินทางโดยไม่บอกวิก้า เมื่อวิก้าได้ยินเสียงยานแล่นออกจากทาวเวอร์ เธอรีบติดต่อสามี แต่พระเอกยืนยันว่าเขายินดีรับผิดชอบทุกอย่างหากเกิดอะไรขึ้น พระเอกและจูเลียกลับมาถึงตำแหน่งที่พบยาน โดยที่วิก้าคอยสังเกตการผ่านจอ เพื่อตรวจพบสัญญาณของผู้บุกรุก และพยายามติดต่อพระเอก แต่ไม่เป็นผล ขณะเดียวกันครับ จูเลียค้นพบกล่องบันทึกข้อมูลการบินของยานโอดิซีที่ยังไม่ถูกทำลาย ทันใดนั้นกองทัพนักรบลึกลับก็บุกเข้าล้อม และโจมตีพระเอกจนหมดสติ วิก้าเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรพวกเขาได้เลย เช้าวันต่อมาวิก้าจำต้องรายงานเหตุที่เกิดกับแซลลี่เธอเล่าเพียงว่าพระเอกออกลาดตระเวนก่อนรุ่งสางสัญญาณขาดหายไปเมื่อเข้าใกล้หน้าผาหนึ่งเจ็ดจึงขอโดรนไปตรวจสอบบริเวณนั้นแซลลี่ยินดีทำตามคำขอจัดการส่งโดรนออกติดตามช่วยเหลือทันทีภาพตัดมาที่พระเอกถูกจับมัดกับเก้าอี้อยู่ในห้องมืดทึบไร้แสงครับชายคนหนึ่งเอ่ยถึงกวีโรมันเกี่ยวกับความตายซึ่งเป็นบทเดียวกับที่พระเอกพบในหนังสือชายผู้นั้นเผยว่าคนของเขาจับตาดูพระเอกมาตลอดในวันที่ชายหนุ่มบุกสำรวจพื้นที่อาคารครั้งก่อนก็อยู่ในสายตาของพวกเขาเมื่อไฟในห้องสว่างขึ้นเผยให้เห็นกลุ่มคนจำนวนมากที่จ้องมองเขาอยู่ชายแว่นดำผู้นำกลุ่มเขาชื่อว่าเมาคอมครับเผยต่อไปว่าพวกเราคือสกาเวนเจอร์หรือว่าสกาฟที่พระเอกได้รับข้อมูลมาว่าเราคือเอเลี่ยนแต่แท้จริงแล้วพวกเราคือมนุษย์เรามีเทคโนโลยีเครื่อง stealth เก่าที่สามารถป้องกันตัวเองจากการตรวจจับของข้าศึกและดัดแปลงเสียงทำให้หุ่นโดรนสับสนได้ชายผู้นำยังเปรยถึงการที่พระเอกถูกลบล้างความทรงจำนั่นเพราะว่าเท็ดต้องการควบคุมความคิดไม่ให้สงสัยไม่ให้แหกกฎไม่กล้าเข้าไปในเขตที่มีสัญญาณสารกัมมันตรังสีเขายังเตือนถึงอันตรายของโดรนสังหารที่ถูกตั้งโปรแกรมให้กำจัดมนุษย์นักรบติดอาวุธกลุ่มหนึ่งตามเข้ามาสมทบมันเข้าแนะนำมือขวาของเขาชื่อว่าจ่าไซซึ่งแสดงความไม่พอใจกับการพาตัวพระเอกเข้ามาในฐานลับแต่มันคอมยังเชื่อมั่นว่าพระเอกจะร่วมงานกับพวกเขาได้โดยเห็นจากการที่พระเอกเนี่ยเข้าช่วยชีวิตจูเลียเมื่อคืนนะพร้อมทั้งเผยเรื่องน่าประทับใจพวกเขาคือผู้ทำลายยานโอดิเซ่รวมถึงฐานไฮโดริกส์โดยให้เหตุผลว่าพวกเขาเนี่ยใช้เวลาหลายสิบปีพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อต่อกรกับศัตรูที่เป็นยอดอัจฉริยะเป้าหมายคือการยับยั้งการทำงานของเครื่องสูบพลังงานน้ำและต้องการปฏิกรณ์ยานโอดิเซ่ที่พัฒนาโดยนาซาเพื่อนำมาใช้ในแผนการทำลายยานแม่เท็ดซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการของศัตรูตอนนี้เทคโนโลยีทุกอย่างพร้อมแล้วแต่ต้องการให้พระเอกช่วยโปรแกรมโดรนให้ขนอาวุธปฏิกรณ์เข้าไปในยานเท็ดเพื่อยุติสงครามที่ยืดเยื้อนี้แต่พระเอกปฏิเสธให้ความร่วมมือครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ในนั้นด้วยเขาจะไม่ฆ่าชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างแน่นอนจ่าไซเลือดร้อนสวนกลับพระเอกทันควันยิงเข้ากลางร่างหนึ่งนัดจนอีกฝ่ายล้มลงทันทีแต่โชคดีที่ยังใส่ชุดเกราะจึงไม่เป็นอะไรมากเมื่อพูดไม่ได้ผลพวกเมาคอมเลยเปลี่ยนมาใช้แผนสองโดยการพาจูเลียออกมาและใช้ปืนข่มขู่จังหวะนั้นสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นทั่วพื้นที่บ่งบอกถึงการบุกรุกของข้าศึกที่หน้าฐานเหล่านักรบเข้าปะทะอย่างดุเดือดแม้จะเสียกำลังพลไปหนึ่งนายแต่ในที่สุดพวกเขาก็สามารถกำจัดโดรนหนึ่งแปดห้าได้สำเร็จทางฝั่งวิก้าและแซนลี่เห็นสัญญาณโดรนดับไปจึงตกลงส่งตัวใหม่ไปเพิ่มเพื่อค้นหาพิกัดของพระเอก ภาพตัดกลับมาภายในฐานลับของกองทัพมนุษย์ทั้งคู่ถูกพาตัวมาด้านนอกเผยให้เห็นว่ารถไฮเทคของเขาเนี่ยอยู่ที่นี่เองกลุ่มคนนี้คือพวกที่ขโมยของเขาไปครับเมาคอมเอ่ยทิ้งท้ายพวกเราอยู่ในเขตกัมมันตรังสีที่คุณคิดว่าอันตรายเขาขอให้พระเอกกับจูเลียกลับไปยังอาคารแห่งเดิมที่คิดว่าเป็นฐานทัพของสกาฟและถ้าไปสำรวจที่นั่นกับจูเลียพระเอกอาจได้คำตอบในสิ่งที่สงสัยมาตลอด กลับมาที่วิก้า เธอตรวจพบสัญญาณพิกัดของพระเอกแล้ว จึงรีบรายงานแซลลี่ และสั่งให้โดรนเนี่ยยุติการค้นหา ภาพตัดมาณจุดชมวิว ตึก Empire State พระเอกขอให้จูเลียเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับตัวตนของเธอครับ และภารกิจบนยานโอดิเซ่หญิงสาวยอมสารภาพว่าเดิมทีแรกเริ่มของเธอเนี่ยคือการสำรวจดาวไททัน แต่ก่อนปล่อยยาน หก สัปดาห์ เครื่องค้นหาในอวกาศตรวจพบวัตถุประหลาด ทีมเลยถูกส่งไปสำรวจวัตถุนั้นก่อน ทุกคนถูกส่งเข้าตู้นอน มีเพียงพระเอกกับวิก้าที่ถูกปลุกขึ้นมา หลังจากหลับไปเกือบ สี่สิบ วันครับ ชายหนุ่มถึงกับอึ้ง เพราะนั่นหมายความว่าพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยรู้จักกันมาก่อนแล้ว จูเลียเฉลยต่อ วัตถุประหลาดนั้นก็คือยานเท็ด พระเอกสับสนกับสิ่งที่ได้ยิน เท่ากับว่าแท้จริงแล้วเท็ดเนี่ยก็คือศัตรู และเขาทำงานรับใช้มันมาโดยตลอด ชายหนุ่มแสดงความผิดหวังอย่างรุนแรงและพยายามต่อต้าน จูเลียเอ่ยอย่างหนักแน่น แจ็ค ฉันไม่ได้โกหกคุณ ฉันคือภรรยาของคุณ จากนั้นจูเลียก็เผยความหลังครั้งก่อน ว่าพระเอกเคยขอเธอแต่งงานที่นี่ อีกฝ่ายก็เริ่มจำเหตุการณ์ได้ลางๆครับ จูเลียจึงชูแหวนที่อยู่กับสร้อยคอของเธอให้เขาดูเป็นการยืนยัน จากนั้นทั้งสองก็โผล่เข้ากอดกันอย่างตื้นตัน ในจังหวะนั้นยานโดรนสำรวจบินเข้าใกล้ทำให้วิก้าได้เห็นสามีของเธอกำลังแนบชิดกับสาวผู้มาใหม่เต็มสองตา พระเอกพาจูเลียกลับไปที่ทาวเวอร์ แต่วิก้ากลับเอ่ยปากไล่เขาด้วยความน้อยใจที่พาหญิงใหม่กลับมาหยามกันถึงถิ่น พระเอกเตือนให้เธอรีบหนีออกจากที่นี่ พวกเรากำลังตกอยู่ในอันตราย ตอนนี้วิก้าไม่สนใจอะไรแล้วครับ อยากเคลียร์กับสามีให้จบเรื่อง เธอตะโกนถาม คุณรักนางนั่นใช่ไหม พระเอกพยายามใจเย็น บอกว่าจูเลียเนี่ยเป็นภรรยาของผมนะ วิก้าตัดสินใจได้ทันทีว่าจะทำอะไรต่อ เธอรีบแจ้งข่าวกับศูนย์ควบคุมเทคสี่เก้าพบผู้รอดชีวิตจากยานตก ทำให้เขาสูญเสียความสามารถ และไม่เหมาะจะปฏิบัติภารกิจอีกต่อไป ซึ่งหมายถึงพระเอกแซลลี่ถามย้ำแบบเดิม พวกคุณเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพใช่ไหม แต่วิก้ากลับตอบอย่างหนักแน่น เราไม่ใช่ทีมที่มีประสิทธิภาพแล้ว ทันทีที่เธอพูดจบ โดรนอีกตัวหนึ่งเนี่ยซึ่งอยู่ชั้นล่างของอาคาร ก็เริ่มทำงานโดยที่พวกเขาไม่ทันสังเกต ประตูได้เปิดออก เขาชวนให้เธอหลบหนี บอกว่าเรื่องดาวไททันเป็นเรื่องโกหก มันไม่มีอยู่จริง แต่อีกฝ่ายไม่เชื่อคำพูดของเขาครับ ทันใดนั้น โดรนก็บุกเข้าสังหารวิก้าทันที และกำลังจะเข้าล่าพระเอกเป็นรายต่อไป แต่จูเลียซึ่งอยู่บนยานเทคสี่เก้าได้ช่วยยิงป้องกันในเสี้ยววิ พระเอกตกใจมากรีบติดต่อศูนย์บัญชาการ รายงานเรื่องที่โดรนสังหารวิก้า แต่แซลลี่กลับตอบอย่างไม่แยแส ว่าบางครั้งเนี่ยโดรนก็ทำงานผิดพลาด ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แซลลี่ยังชวนเขากับผู้รอดชีวิตมาหาเธอที่เท็ด โดยบอกว่าเท็ดมีภารกิจใหม่มอบให้ และมีสิ่งดีๆรอพวกเขาอยู่ แซลลี่พูดด้วยสีหน้ายิ้มแย้มจนหน้าหมั่นไส้ แต่พระเอกไม่ได้รับปากอะไร เขารู้แค่ว่าไม่สามารถอยู่ในทาวเวอร์นั้นได้อีก ชายหนุ่มพาจูเลียขึ้นยาน bubble เพื่อหลบหนี ระหว่างทางพวกเขาถูกโดรนสังหารไล่ล่าถึงสามลำ พระเอกบังคับยานหลบหนีเข้าไปในซอกหิน หลอกล่อศัตรูให้พุ่งนำไปก่อน จากนั้นเขาออกจากที่กำบังแล้วยิงไล่หลัง กำจัดมันทีละลำ จนกระทั่งโดรนเริ่มจับทิศทางได้ มันพลิกตัวกลับมายิงสู้ และพุ่งตัวเข้าชน พระเอกใช้ความเชี่ยวชาญในการบังคับยาน บินหลบหลีกและแทรกตัวเข้าไปในช่องแคบระหว่างหน้าผา จนหลุดรอดออกมาได้อย่างหวุดหวิด ส่วนโดรนลำนั้นชนกระแทกหินอย่างจังครับไม่สามารถตามต่อได้ ถึงอย่างนั้นก็ยังเหลืออีกหนึ่งหกหกอีกลำ มันพุ่งตัวตามมาและเข้ากระแทกยานเต็มแรง พระเอกคว้าอาวุธยิงสกัดศัตรูทำให้โดรนสังหารได้รับความเสียหาย แต่เศษซากกระเด็นมายังยานของพวกเขา จนร่วงหล่นลงมาในบริเวณทะเลทรายที่แห้งแล้ง พระเอกออกสำรวจพื้นที่จนพบยานอีกลำเข้ามาจอดใกล้ซากโดรน มองจากไกลๆเนี่ยเห็นร่างของมนุษย์เดินลงมาจากยาน แต่เมื่อเข้าใกล้จนเห็นหน้ากัน เขากลับพบผู้ชายอีกคนครับที่รูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนเขาทุกมิติยิ่งกว่าฝาแฝด พระเอกข่มขู่ให้อีกฝ่ายวางปืน แต่ทางนั้นก็เตือนให้ดับเครื่องโดรนก่อน จูเลียวิ่งตามมา และได้เห็นชายสองคนที่เหมือนกันเป๊ะยืนประจันหน้ากันอยู่ ซึ่งผมจะขอเรียกอีกคนว่าแจ็คสองละกันนะครับ เมื่อแจ็คสองเห็นจูเลีย ภาพอดีตของเธอเนี่ยก็เข้ามาในหัวเขาเช่นกัน พระเอกใช้จังหวะที่คู่ต่อสู้กำลังตะลึงอยู่ พุ่งเข้าโจมตีและชิงอาวุธ ฝั่งหนึ่งพยายามจะยิงโดรน แต่อีกฝ่ายกลับสนใจจะซัดอย่างเดียว พระเอกใช้ขาล็อกคอจนฝั่งตรงข้ามอ่อนแรงและหมดสติ เมื่อโดรนหนึ่งหกหกกลับมาทำงาน และกำลังจะลอยตัวขึ้น พระเอกวิ่งไปดึงแบตเตอรี่ออกได้ทัน พอหันกลับไปมองจูเลีย พบว่าเธอได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืน ที่โดนลูกหลงขณะที่สองหนุ่มยื้อแย่งกัน พระเอกมัดมือแจ็คสองไว้ แล้วใช้ยานแจ็คสองในการเดินทางไปเอาอุปกรณ์ปฐมพยาบาล ชายหนุ่มสั่งการยานห้าสองด้วยวิธีการเดียวกับยานของเขา เปล่งเสียงเข้ารหัสแจ็คฮาร์เปอร์เทคห้าสองซึ่งเครื่องยนต์เนี่ยก็ทำงานตามคำสั่ง ยานพามายัง tower หมายเลขห้าสองอาคารที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับ tower สี่เก้าของเขาครับ พระเอกเซอร์ไพรส์กว่าเดิม เมื่อพบวิก้าอีกคนทักทายเขาเหมือนปกติ พระเอกคาดเดาได้ว่าเท็ดได้สร้างร่างโคลนของเขา และวิก้าอีกมากมาย เพื่อสร้างทีมปฏิบัติภารกิจให้พวกมัน เมื่อได้ของที่ต้องการ เขารีบกลับมารักษาการบาดเจ็บของจูเลีย จากนั้นจึงพาไปซ่อนตัวยังบ้านลับกลางสวนของเขา เมื่อจูเลียฟื้นคืนสติ เธอเริ่มสำรวจภายในบ้าน พบข้าวของเครื่องใช้เหมือนสมัยเมื่อ หกสิบ ปีก่อนที่เธอจะหลับไหล เธอเปิดเพลงโปรดของพระเอก พร้อมเอ่ยถึงคำสัญญาที่เขาเคยให้กับเธอไว้ ในวันที่เราจากไป โลกอาจจะลืมเรา แต่เราสองคนจะมีกันและกันตลอดไป จูเลียจูบเขาเพื่อรื้อฟื้นความหลังอันแสนหวาน จากนั้นทั้งคู่จึงใช้เวลาร่วมกันในยามค่ำคืนอย่างมีความสุข หลังจากพระเอกเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมด ชายหนุ่มมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือมนุษยชาติ ร่วมมือกับกลุ่มผู้รอดชีวิตตามคำขอของมัลคอม ผู้นำกลุ่ม พระเอกเอ่ยกับจูเลีย ผมอยากอยู่ที่นี่กับคุณตลอดไป แต่ยังมีคนมากมายรอให้ผมช่วย ผมจึงต้องไป จูเลียให้กำลังใจสามีครับ พร้อมบอกว่าเราจะกลับมาอยู่ที่นี่ด้วยกัน หลังภารกิจสำคัญเสร็จสิ้น พระเอกและจูเลียออกเดินทางกลับมาพบมัลคอมอีกครั้ง ชายหนุ่มบอกว่าไม่อยากให้ผู้นำผิดหวัง ที่เลือกเขาเป็นผู้ปฏิบัติภารกิจ มัลคอมเล่าย้อนที่มาของตัวเอง เขาร่วมรบในกองทัพตั้งแต่ช่วงแรกที่เท็ดเริ่มบุกโลก เท็ดได้ทำลายดวงจันทร์ทำให้ธรรมชาติแปรปรวน เกิดสึนามิและแผ่นดินไหว ผู้คนส่วนใหญ่ต้องอดอยาก จากนั้นกองทัพเท็ดก็มาเยือน เขาเห็นนักบินอวกาศที่ออกจากยาน ซึ่งก็คือแจ็คฮาร์เปอร์ ซึ่งถูกพวกเท็ดนำไปโคลน สร้างใหม่ขึ้นมาเป็นพันๆร่าง และถูกโปรแกรมลบล้างความทรงจำเพื่อให้ฆ่าคนแบบไร้ความรู้สึก ไร้มนุษยธรรม เท็ดนำตัวทรัพยากรมนุษย์ที่ดีที่สุดจากโลก แล้วตั้งโปรแกรมให้กลับมาทำลายเผ่าพันธุ์เดียวกันเอง แท้จริงแล้วครับ เท็ดเป็นเพียงเครื่องจักรอัจฉริยะที่ดึงดูดทรัพยากรจากดาวต่างๆ มาแปลงเป็นพลังงานสำหรับตัวมันเอง สถานการณ์ของโลกกำลังอยู่ในภาวะวิกฤต เราต้องรีบขัดขวางมัน ก่อนที่พวกเราเนี่ยจะไม่เหลืออะไรเลย และการที่พระเอกกล้าขวางโดรนเพื่อช่วยชีวิตหญิงสาวทำให้เมาคอมเชื่อมั่นว่าชายหนุ่มยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ในตัว ไม่ได้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารไปเสียแล้ว เขาอยากฝากความหวังในการกอบกู้โลก และต่อสู้กับเท็ดไว้ที่พระเอก ระหว่างที่เมาคอมอธิบายครับพระเอกลงมือซ่อมโดรนหนึ่งเจ็ดสอง จนมันกลับมาทำงานได้ เมื่อโดรนสแกนใบหน้าพระเอก มันจดจำเขาได้อยู่ และก็อยู่ภายใต้การควบคุมของชายหนุ่ม ขณะที่ทีมช่วยกันเตรียมการขนย้ายระเบิดปรมาณูเพื่อใช้ทำลายเท็ดโดรนสังหารสามลำบุกเข้าโจมตีฐานทัพพร้อมกัน เหล่านักรบตั้งรอรับการปะทะอย่างกล้าหาญ คนบางกลุ่มที่ไม่มีอาวุธเร่งหลบหนีไปยังที่ซ่อนตัว เมาคอมและพระเอกเข้าร่วมขบวนการช่วยยิงกำจัดโดรนอย่างไม่ห่วงชีวิตของตัวเอง แต่พวกมันแข็งแกร่งและทนทานครับ โดนยิงเท่าไหร่ก็ยังไม่สะท้าน ทำให้การต่อสู้หนักหน่วงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ในที่สุดก็จบลงด้วยชัยชนะของกลุ่มมนุษย์ โดยมีแกนนำคือจ่าไซที่ยิงเข้าเป้าแม่นยำและฉับไว พระเอกและจูเลียปลอดภัย ส่วนเมาคอมได้รับบาดเจ็บ ชายทั้งสองตกลงกันว่าจะขึ้นยานนำระเบิดเข้าทำลายศูนย์บัญชาการของเท็ดด้วยตัวเอง จูเลียอาสาร่วมเดินทางไปด้วย เพราะว่าต้องการต่อสู้เคียงข้างสามี พระเอกจึงนำร่างของเธอพักตัวในแคปซูล ทั้งสองจูบลากัน เพราะยังไม่อาจทราบชะตากรรมของพวกเขาหลังการสู้รบ พระเอกเอ่ยสั้นๆ ฝันถึงผมด้วยนะ จูเลียยิ้มและพยักหน้ารับ ยืนยันว่าเธอจะไม่ลืมเขา หลังจากปิดฝา หญิงสาวเข้าสู่สภาวะหลับลึก ชายหนุ่มจึงลากกระสวยที่บรรจุร่างจูเลียขึ้นยาน เมื่อเริ่มออกเดินทาง เขาลองเปิดฟังบันทึกการบินของยานโอดิซีจากปี สองพันสิบเจ็ด ทำให้ได้ทราบข้อมูลว่าเขากับวิก้าอยู่ในยานลำนั้น และถูกปลุกขึ้นมาก่อนลูกเรือคนอื่น วิก้าได้ถ่ายรูปคู่ของเขากับเธอแบบใกล้ชิด ซึ่งมันกลายเป็นภาพที่ทำให้พระเอกเข้าใจมาตลอดว่าพวกเขาทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่รักกันมายาวนานเมื่อยานโอดิซีเริ่มเข้าใกล้พิกัดเป้าหมาย เครื่องยนต์ก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พระเอกเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกเรือที่ยังหลับอยู่ จึงตัดสินใจส่งยานเล็กที่บรรจุแคปซูลทั้งหมดออกจากยานของตัวเอง ซึ่งทีแรกเขาต้องการให้วิก้าเข้าแคปซูลด้วย แต่เธอยืนกรานจะเดินทางไปพร้อมเขา ภาพตัดกลับมาปัจจุบัน เมื่อยานเดินทางมาถึงเท็ดโดรนจำนวนมากตรงเข้ารุมล้อมทันที ซัลลี่ติดต่อเข้ามาแจ้งว่าพระเอกมีประวัติฝ่าฝืนคำสั่ง ไม่เคารพกฎระเบียบระบบหลายครั้ง และโดรนตรวจพบอัตราการหายใจและการเต้นหัวใจที่ผิดปกติ พระเอกอธิบายว่าเขาตื่นเต้นที่จะได้พบแซลลี่ แต่มนุษย์ไม่อาจโกหกปัญญาประดิษฐ์ได้ แซลลี่ได้รับข้อมูลวิเคราะห์เสียง บ่งชี้ว่าชายหนุ่มไม่ได้พูดความจริงครับ เธอกดดันให้เขาอธิบายถึงสาเหตุในการมาพบครั้งนี้ โดยให้เวลา ห้า วินาที พระเอกจำต้องสารภาพเขาอยากให้จูเลียรอด อยากให้เผ่าพันธุ์มนุษย์รอด และนี่เป็นทางเดียวที่เขาทำได้ ซัลลี่พอใจในคำพูดของอีกฝ่าย เลยอนุญาตให้ยานเทคสี่เก้าลงจอด เมื่อเข้าไปภายใน เขาพบร่างโคลนของตัวเอง และวิก้านับพันร่าง จากนั้นชายหนุ่มนำแคปซูลเข้ามาพบเท็ดซึ่งมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่มีดวงไฟสีแดง เปล่งเสียงตอบโต้เขาได้ พระเอกพูดกับน้ำเสียงนั้น ผมไม่รู้ว่าคุณคือใคร มาจากไหน แต่ขอเล่าเรื่องที่ได้อ่านเจอมา เป็นเรื่องราวจากโรม เมืองที่ถูกคุณทำลายไปแล้ว มีบุรุษนายหนึ่ง นามว่าโฮลาเทียส เขาตัวคนเดียว แต่ต่อสู้กับทหารทั้งกองทัพ โฮลาเทียสกล่าวไว้ว่า ความตายใดเล่าจะเลอเลิศไปกว่า การเสี่ยงเพื่อบรรพบุรุษและพระเจ้า แม้ความหวังจะริบหรี่ ซัลลี่พูดขัดขึ้นทันที คุณไม่จำเป็นต้องตาย พระเอกเถียงกลับมนุษย์ทุกคนหนีไม่พ้นมันหรอก แต่เราต้องตายอย่างมีค่า ถึงจะสมเกียรติความเป็นมนุษย์ พระเอกค่อยๆเปิดแคปซูลออก ปรากฏว่าเป็นมัลคอมครับที่อยู่ในนั้นไม่ใช่จูเลียทำให้ซัลลี่โมโหที่ถูกหลอก ภาพตัดกลับมาที่จูเลีย ซึ่งฟื้นขึ้นมาที่บ้านสวนริมทะเลสาบ พระเอกตั้งใจส่งกระสวยเธอมารอเขาที่นี่ โดยหวังว่าภารกิจของเขาร่วมกับมัลคอม ที่พร้อมจะสละชีพเพื่อพิทักษ์มนุษยชาติจะประสบความสำเร็จ ภาพตัดกลับไปยังฐานปฏิบัติภารกิจของกองทัพมนุษย์ฝูงโดรนสังหารพุ่งตัวเข้าประจันหน้า มุ่งทำลายล้างสิ่งมีชีวิตที่ยังหลงเหลือ แต่หลังจากที่มัลคอมและพระเอกร่วมมือกันกดปุ่มจุดระเบิด ยานแม่เท็ดเนี่ยก็แหลกสลายเป็นจุณครับ เมื่อศูนย์บัญชาการหลักถูกทำลาย โดรนทั้งหมดก็ร่วงลงสู่พื้นดินเช่นกัน จูเลียเงยหน้ามองฟ้า เห็นลูกไฟกระจายตัวลุกโชนอยู่เบื้องบน หญิงสาวน้ำตาคลอครับ คาดเดาได้ว่าเท็ดถูกทำลายไปแล้ว รวมถึงสามีของเธอและมัลคอม ที่ไม่อาจหลบหนีจากพลังทำลายล้างของอาวุธนิวเคลียร์ได้ เธอภาคภูมิใจที่ชีวิตทั้งสองได้สิ้นสุดลงอย่างมีคุณค่า ฉากตัดมาจูเลียอยู่กับลูกสาวตัวน้อยที่บ้านสวน หญิงสาวเห็นคนแปลกหน้าผ่านมา จึงเรียกให้แม่มองดู จูเลียหันไปพบกลุ่มผู้รอดชีวิตที่เคยพบกันในฐานทัพนั่นเอง และแล้วแจ็คฮาร์เปอร์ก็ปรากฏตัวอีกครั้ง เขามาในเครื่องแบบของเทค ห้าสิบสอง ชายผู้นี้กล่าวกับจูเลียว่าพวกเราออกเดินทางตามหาบ้านหลังนี้มาเป็นเวลา สาม ปี หนังเผยให้เห็นว่าแจ็คหมายเลข ห้าสิบสอง เนี่ยมีความทรงจำของแจ็คหมายเลข สี่สิบเก้า อยู่ครับ ชายหนุ่มมองภรรยาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความทรงจำมากมาย และตัวหนังก็จบลงตรงนี้ นี่คือ Oblivion ทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วน Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ มีให้ชมเต็มเรื่องที่ Apple ที วี ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี